สวัสดีจ้า มาพบกันกับจุ๋มกับสิ่งลี้ลับ มื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปคลิปหนึ่ง ที่สิพาพี่พาน้อง มาสำรวจ บ้านอยู่กลางป่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็สิได้มาพบกับ บ้านร้าง บ้านร้าง อีกหลังหนึ่งเด้อจ้ะ บรรยากาศก็วังเวงพอสมควรนะจ๊ะพี่น้อง พื้นปูนเก่าเก่าที่เคยผ่านการใช้งานเนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็มีคนอยู่อาศัย อยู่บ่ได้เพราะว่าหยังติพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นก็ดีอยู่ดอก แต่ว่ามันก็มีแนวอื่นเนาะมารบกวนเฮ็ดให้เพิ่นอยู่บ่ได้ต้องได้ปล่อยร้างไว้เราก็มาสำรวจภายนอกกันจ้ะ รูปสร้างเก่าๆ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่อน้อพี่น้อง ปลักหักพัง ของใช้เก่าๆก็ยังยังอยู่เด้อจ้ะนะรกไปด้วยป่าไม้อ้อมไปหมด ภายนอกเพิ่นก็ปล่อยทิ้งร้างไว้เนาะจ้ะ ป๋องแป้งอิหยังก็ยังยังอยู่พี่น้อง ว้ายเหยียบหยังน้อมีหยังบ่เนาะพี่น้องอิหยังน่ะพี่น้องอิหยังเบิ่งดูเด้อพี่น้องโอ้ใจกลางป่าเพิ่นก็ปล่อยรกร้าง อยู่บ่ได้พี่น้อง เพิ่นเพิ่นย้ายออกไปเพราะว่าเกิดบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวนี้เนาะจ้ะ ซึ่งประวัติความเป็นมานั่นรู้มาเพียงเล็กน้อยพี่น้อง หึ เสียงกรอบแกรบหยังเนาะพี่น้อง บ่แม่นแล้วบ่ มีแนวย่างนำก้นบ่น้อเบิ่งสิพาเบิ่งไวๆพี่น้อง หึ คือบ่มีผู้ใดล่ะพี่น้อง คือจั่งมีหยังแนวหยังย่างนำก้นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูแต่มันมันอยู่ฝั่งทางพุ่นบ่เนาะมันโดดออกไปว่าหันนี่บ่ มันเป็นจั่งใดน้อ บ่ได้บ่ได้บ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ <coughs> จุ๋ม สู้บ่ไหวพี่น้อง แห้งคักแห้งคัก คลิปคลิปนี้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจุ๋มกับสิ่งลี้ลับ คลิปคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า